どのファイトにする？どのモードで遊ぶ？
ก็ น่าจะบิน เมื่อกี้นี้มันเป็นรอบรอบที่สองแล้วที่โดน อืม จะอยู่ก็เป็นก็ เอ๊ะปกติก็ไม่เป็นอ่ะเป็นเพราะอะไรวะ เอ๊ะ งงเลย มาไปกันต่อ ผมคิดว่าเป็นเพราะเน็ตผมรอบแรกแต่รอบสองนี่ผมว่าไม่ใช่แล้วเพราะว่า ปกติตัวนี้มันก็ไม่เป็นอะไรเลย เมื่ออาจจะเป็นช่วงปีใหม่ ตั้งนานไม่เป็นนะมาเป็นตอนช่วงปีใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมเปลี่ยนนิดนึง อ่าอยู่ไหนแล้ววะ เรียบร้อยเลยเมื่อกี้ เบรน ไหนวะไม่ใช่ตัวนี้ โอเคเรียบร้อย อืม เอาล่ะไปกันต่อ ไฟ
どのファイトにする？どのファイトにする？
เลซาเอลเลซาเอล
どのデッキにする？
ก็เลซาเอลนี่ตอนไม่มีหมารู้สึกว่ามือไม่มือไม่ขึ้นตลอดเลย อืม เออ เพิ่มออเดอร์จั่วดีไหมนะไอ้ตัวนี้ก็เอาไว้ อืม เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน ไวโต ไม่เป็นไรมั้งรอบนี้ ถ้าเป็นก็พักแล้วกันค่อยมาต่อวันหน้า อืม
お互い全力でいこうな。
เฮ้ยเพลเยอร์นิรนาม
楽しくいこう。
ว่า ค้อนกรรไกรกันเหรอ เฮ้ยให้เราเริ่มหลังด้วย อืม เปลี่ยนหนึ่ง
スタンドアップ vanguard。
โอ้โห
僕のターン、ドロー。
เดี๋ยวเลยวิดัส อืม
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
เริ่มยากแล้ว
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。
จัวหนึ่ง ทิ้งไปนี้
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
อืม
スキル発動。
สกิลเริ่มหลังจัวหนึ่ง โอ้ อยากได้ออเดอร์จั่วจังเลย
vanguard にアタック。
ไปได้แปดพัน
ノーガード。
ドライブチェック。
บอกคลิ เฮ้ย เปิดได้สวย
ダメージチェック。
ターンエンド。
スタンドアンドドロー。ライド。
อืม อืม พวกขอโทษครับผมคิดว่า น่าทุกคนน่าจะไม่มาเพราะว่าผมไปแก้มาเมื่อกี้ จู่ๆก็ระเบิด
コール。スキル発動。
เฮ้ยทำไมเขา รีบจังเลยความหนึ่งชุบหนึ่งตัว
スペリオルコール。
ตกทิ้งเดียว มันจะหยุดทุกอย่าง อืม
vanguard にアタック。
อ่าไม่ป้องกัน
ノー
ขอคลิกเดียวเท่านั้น
ガード。ダメージチェック。
ขอเป็น ไม่ออกเลย
vanguard にアタック。
อืมป้องกัน
ガード。
ドライブチェック。ヒールトリガー。
เจ้าหมอนี่ มือดีซะด้วย
パワープラス。
อืม อืม
vanguard にアタック。
ขอฮิวไม่ป้องกัน
ノーガード。
อืม
ダメージチェック。
โอ้ เลเซเอล
ターンエンド。
俺のターン。ドロー。
เฮ้ย อ่า ทิ้งเป็นใบนี้
ライド。
โชว์การ์ดในมือเกรดไม่ซ้ำกันสามใบ
スキル発動。
โชว์สามใบนี้ ดูท็อปกอง ห้าใบ <laughs> ให้เลือกหนึ่งลูกคอลงมา ถ้าไม่คอก็ อ่า
スペリオルコール。
คอมลงมา นี่ออเดอร์ทูดอ ความหนึ่งจัวสอง โอดออฟกรีน
オーダー発動。
โอ้ ห้า
スペリオルコール。
ทูแอทแทกไทม์
スキル発動。
อืม ค่อนข้างแย่ อ้าว
よっしゃー。
ฮะ อ่า ใช่อวกาศแล้วก็วนเทค เอาล่ะเดี๋ยวเปิดห้องก่อน
どのファイトにする？
รูมไฟ เมครูม แจ้วันบอก อ่า เวลาไม่จำกัดแล้วกัน รูมอินโฟ อ่านี่ คิว จี เอ อ่าห้าเลขห้อง อืม ตีกันเองแล้วอ่าใช่เขาจะตีกันเองแล้วตอนนี้ เดี๋ยวปักหมุดไว้ก่อนถูกไหมเนี่ย N G C Q G K โอเคต้องถูก ใช่ อ่าเปิดเดิมด้วย เรซเอลกันก่อน หลังจากรอคนอื่นเข้ามาไปดู deck ไปดู deck ตัวอื่นก่อน list deck เออจะมาไหน
どのデッキにする？
deck เฮ้ย บีเอล เออตัวนี้ไปทำลองจัดเลย อืม เข้าไปนี้ใส่ อันนี้ออกสักสอง เสื้อนี้กัน ถ้ามันกลับเป็น บี เอล ใช้ สอง จี เลือกวันนอม ถ้าเกรดสาม normal honor ที่ไม่ใช่เลคาเรีย จากในดรอป เลือกไหนนั่นในดาเมจโซนผู้เราขึ้นมือ เลือกคาหนึ่งใบไปที่ดาเมจโซนอุ้ย ของดีนี่นะ บอกเลยกำลังเข้าในกับถ้าไม่เป็นไรครับผมรอได้ ใบที่ใส่สักหนึ่ง สักสอง แล้วก็ลดใบนี้แล้วกัน อืม ไอ้ตัวนี้ก็จะได้บูทด้วย เออตัวนี้ใช้ ประมาณนี้แหละ เซฟ นี่ไหนแล้ววะ เลสเอลเลสเอล อ่าฮะ เข้ามาแล้วเหรอ พร้อมแล้ว ready
お互い全力でいこうな。
六王院のファイトは変わらずたがわず。
ตัวละคร กล่อง สลีป แน่นอนต้องเป็นเด็กชมพู ต้องเป็นเด็กล็อกแน่นอนเอาเป็น ไกล อืม เออ ขอเริ่มก่อน อืม
スタンドアップ、vanguard。俺のターン、ドロー。
スタンドアップ、vanguard。
จั่วหนึ่ง ทำไมขึ้นมาเร็วจังเลย เอาเป็น อ่า ทิ้งเป็นแบบนี้
ライド。エネルギージェネレーターをセット。
แล้วจบเทิร์น
ターンエンド。
スタンドドロー。ライ
อืม
エネルギージェネレーターをセット。
เอาละจะเอาลำโพงใบไหนขึ้นมือ
スキル発動。スキル発動。
เข้าสู่ช่องเรียกาจากมือ หรือถูกทิ้งจากมือ
スキル発動。
ถอดหนึ่ง เอาเพอร์โซนาชิลขึ้นมือ อืม เพราะถ้า ก็จะเอาลำโพงไปไหนขึ้นมือ เครื่องเสียง โอ้ลำโพงล็อก โอเค อืม
vanguard にアタック。
อืม ครั้งนี้ไม่ป้องกัน
ノーガード。
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
โอ้
クリティカルプラス。パワープラス。
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
เอ้ยเราก็ได้เหมือนกัน แต่เป็นใบแรก
クリティカルプラス。
ขอฮิวหนึ่งใบ
パワープラス。ダメージチェック。
โอ้โห ไม่มี ขอออเดอร์จั่วแล้วกัน
ターンエン。
ท็อปกองนี่แหละ
俺のターン、ドロー。
ไม่ใช่วะ อืม ทิ้งไปนี่
ライド。
หืม โชว์การ์ดในมือเกรดไม่ซ้ำกันสามใบโชว์เป็นเลซาเอลเกรดสองไปนี่ เพอร์เฟกต์การ์ด
スキル発動。
เปิด top กองห้าใบแล้วก็เลือกเกมหนึ่งต่ำกว่าหนึ่งใบแล้ว <laughs> ไม่ขอ ถ้าเราไม่ขอลงมาก็ขอมาตรงนี้
スペリオルコール。
จากนั้นก็ battle
vanguard にアタック。
ขอ trigger หนึ่งใบแต่การ์ดนี้มันก็มีเก้าใบเลย เยอะสุดๆไปเลย
ガード。
ドライブチェック。ゲット。クリティカルトリガー。
อืม เราก็ได้เหมือนกัน
クリティカルプラス。
ชี้พลังให้ข้างนี้ทั้งหมด
パワープラス。
อืมโอ้แวนโนเรซาเอล not activate
vanguard にアタック。
เชื่อเราก็พูดไปเลยเนาะ ขอโทษครับ เอ็มบอร์ดเอ็กซ์เนี่ยผมจะเป็นบอร์ดแล้วเนี่ย
スキル発動。
ใช้สามจี้จัวหนึ่ง ขอชิวอีกหนึ่งหมื่นมีหรือเปล่า ไม่ก็ใช้ Persona Shield ชิวเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งหมื่น เฮ้ย
ガード。
กาสุดตัวจังเลย ปล่อยบ้างก็ได้ อืม
ターンエンド。
私のターン。ドロー。
เอ่อสู่ช่องเรียกค่ะโอเคเราจะทิ้งใบนี้แล้วก็ชุบพวกมันเองขึ้นมา
ライスキル発動。
เอาละเจ้าลำโพงอะไรขึ้นมือ โอ้ยล็อกอีกแล้ว เลือกเกสรต่ำกว่าจะดับแล้วคอยมา
リアガードにアタック。
เฮ้ยเอาไปนั้นเลยเออเอาไปเลย
ノーガード。
ไม่ป้องกัน
ドライブチェック。クリティカルトリガー。
ถ้าตีแวนนี้ก็ปล่อยไปแล้ว
クリティカルプラス。パワープラス。
อืมเลือกได้ดีที่ตีมีอากาศถ้าตีแวนก็สี่ damage
ターン
スタンドアンドドロー。
จัวหนึ่งเว้ย ได้อยู่ ทิ้งไปนี้
ライド。
แล้วก็ความสามารถตัวนี้ทำงาน เลือกเกรดสองหรือต่ำกว่าจะ drop คอมาพอเป็นตัวนี้
スペリオルコール。
skill ตัวนี้ทำงาน ความหนึ่ง ถ้า van เป็นเลซาเอล ดูการ์ดสามแบบศูนย์เลือดหนึ่งใบแล้ว call ลงมา ไอ้ตัวนี้เราก็มีแล้ว ถ้าลงมาสอง top กองเฉยๆก็โอเคอยู่ อ่าไปนี่เลย
スペリオルコール。
ที่เหลือเรียง เรียงไว้ใต้ deck ไอ้ตัวนี้ลงมาพอร์ตหนึ่ง
スキル発動。
อืม ถ้าเราเก็บไว้ตาหน้าเราก็จะได้ เต็มที่ ใบนี้ไว้ top กองแล้วก็ใบนี้ call มาตรงนี้
コール。
ถ้าคอเอากาบูสตีก่อนแล้วก็คอการ์ดเกรดหนึ่งเอ้ย <coughs> เกรดสองเกรดศูนย์ใบนี้ คำนวณก่อนนะ โอเคได้อยู่ battle
vanguard にアタック。
ไปเลยสิบสาม เฮ้ยยังจะมีอีกเหรอใบที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ใบที่สอง
スキル発動。ガード。
อืม
vanguard にアタック。
อ้าวไว้ตีต่อเลย skill เลสเอลก้อนหนึ่ง ชุบสองตัว เราจะเป็นใบนี้แล้วก็ใบนี้ เดี๋ยวนะ อืม อันนี้ที่กลายเป็นสองสี่สองหก จะได้เติมโซมาเล่นด้วยไม่ไม่ไม่ โอเคนี่แหละ ตรงนี้แล้วก็ เอ๊ะตรงนั้นจะได้เป็นสองหมื่นแล้วคอมาตรงนี้
スペリオルコール。
อืม เฮ้ย เอาตัวนี้ก่อน
スキル発動。
อืม
パワープラス。
อืม ไอ้ตัวนี้ เจ็บ เราจะมีโอกาสได้ใช้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ อืม อ่าไม่ใช่ มือยิ่งน้อยๆอยู่ สองตกเท่านั้น โอเคสามสอง
ノーガード。
ドライブチェック。ドライブチェック。
โอ้โห อุตส่าห์เอาไว้ไปเรียงท็อปกองไว้ ไม่คิดว่าจะเจอซ้อนกันอีกสองใบ
ダメージチェック。ヒールトリガー。
โอ้โห
パワープラス。
อ่า
vanguard にアタック。
ตั้งสองใบเนี่ย รู้งี้เอาไว้ใต้กองดีกว่า ขอห้าพันเท่านั้น
ノーガード。
อืม
ダメージチェック。クリティカルトリガー。
ทำไมเขาดูตกทิกดีจังเลย
クリティカルプラス。パワープラス。
อืม
キル発動。
ใช้สามจี้เอามันเข้าโซ อืมจอหนึ่ง เอาไว้บนหรือล่างก็ได้เอาไว้ข้างล่าง
ターンエンド。
จบเตือน
私のターン。ドロー。刻み、不変のリズム。楽想システムスタートアップ。ポリフォニックオーバードライブ。アルティサリアにライド。
<laughs> โคตรเยอะ
コール。コール。コール。スキル発動。
เพิ่มห้าพัน
パワープラス。スキル発動。
อืม
スキル発動。スキル発動。
อ๋อเราจะล็อกใบไหน ไม่ใบไหนอะล็อกข้างหน้านี้
ロック。
อืม เฮ้ยแค่นี้เองเหรอ
vanguard にアタック。